แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะฮะเบรกนี้เหมือนเดิมเรามีข่าวนะของคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีคุณโบวี่อัฐมานะครับแล้วก็คุณวิววรรณรสนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพบรรยากาศงาน Special Night Special Experience เอ็น วัน Grand Opening ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด Oppo เอ็น วัน ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็น Android Camera Smartphone เอาใจผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในการถ่ายภาพค่ะ เพราะว่า
อืม
Oppo เอ็น วัน รุ่นนี้นะคะ กล้องเนี่ยสามารถปรับหมุนได้ตามองศาเลยทีเดียวพี่เต้ยทำให้ภาพเนี่ยที่ถ่ายออกมาเนี่ยสวยโดยไม่ต้องใช้แอปอะไรเลย
อืมอืม เอาจริงเหรอ
จริงๆ คือถ่ายออกมาแล้วแบบภาพสวยมาก
อ๋อ
อันนี้หนู
ลองไปถ่ายมาหรือยัง
ลองแล้วลองแล้ว
สวยไหม
สวยกล้องนะสวยไม่ใช่หนู
จริงเหรอ อ๋อ หมายว่าภาพสวยใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ และงานนี้ค่ะก็ได้เหล่าเซเลบริตี้หลายท่านเนี่ยมาร่วมงานด้วยรวมไปถึงนักแสดงชื่อดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์หนุ่มกันกันตถาวรสาววิววรรณรสค่ะ
โอ้โห
สาวศรีริต้าเจนเซ่นแล้วก็ปิดท้ายด้วยสาวโบวี่อัฐมานั่นเองค่ะพี่เต้ยคะ
นี่ไงวันนั้นพี่เกือบไปแล้ววันนั้นพี่ชายชวนไปงานไง
จะบอกว่าโบวี่เซ็กซี่มากหนูบอกเลย
วันนี้มีข่าวเหมือนกันมีข่าวเหมือนกันรอดูติดตามกัน
อืม ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์กันดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภรรยาสาวคนสวยของเขาเนี่ยตั้งท้องแล้ว
ครับ อืม
อัปเดตกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยกี่เดือนแล้วมีอาการแพ้ท้องไหมรวมไปถึงมีการตั้งชื่อลูกเนี่ยเอาไว้หรือยัง เริ่มซื้อของเด็กหรือยังคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องคลอดออกมาแล้วเนี่ยพี่ติ๊กเนี่ยยังจะรับงานในวงการอยู่ไหมรวมไปถึงมีการปรึกษาชื่อลูกก่อนไหมเพราะว่าหลายๆดาราหลายๆคนเวลาจะตั้งชื่อลูกเนี่ยจะมีการปรึกษาพระปรึกษาผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปฟังพี่ติ๊กตอบค่ะ
อืม ใช่ครับ ครับ
ก็เอ่อรู้สึกว่าจะจะเอ่อท้องจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับครับ ตอนนี้ประมาณสักหกเดือนกว่าเจ็ดเดือนประมาณนี้ครับเอ่อปกติครับไม่ไม่ไม่แพ้อะไรครับ ก็ผมว่าเอ่อเราใช้คำว่าทุกคนดีใจ แล้วก็ยินดีในสิ่งที่เอ่อเราจะได้สมาชิกใหม่เกิดขึ้น ทุกคนแบบ คือผมว่าทำให้ทุกคนมีความสุขอะครับ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นคือทุกๆอย่างอะครับในเรื่องของว่า เอ๊ะออกมาแล้วจะเอ่อ หน้าตายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับอืมจะสุขภาพแข็งแรงไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดต่อไปว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงให้ให้เขาเป็นคนดี ให้เป็นคนดีกว่าผม อะไรเงี้ยฮะ <laughs> ผมเตรียมความเป็นพ่อ <laughs> เออก็ตามธรรมชาตินั่นนะครับเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันต้องทำอะไรบ้าง ไอการเตรียมตัวเนี่ยก็มีเตรียมแต่ว่ายังไม่ถึงกับซื้อเพราะว่าตอนนี้เราต้องรอของลดราคาอะไรเงี้ย <laughs> มันจะมีช่วงปลายปีอะไรเงี้ย ครับ ผู้ชายค่ะ เอ่อก็ ต้องเตรียมคิดว่าเมื่อก่อนเราเรียนเอ่อกอไก่ขอไข่ถึงฮอนกฮูกเราท่องได้หรือยังอะไรเงี้ยครับครับเพราะว่า เราก็อยากจะ สร้างพื้นฐานที่ดี คือตอนนี้ทุกๆคนบอกว่าให้ชื่อเป็นน้องเนน้องเน เนวิเกเตอร์เอ่อผมว่า เอ่อคงจะ ตั้งกันเองครับตั้งกันเองครับก็ต้องเอ่อปรึกษาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบไหนดีอะไรเงี้ย ครับผมเพราะเมื่อก่อนผมเองนะฮะคำว่าเจษฎาพรเมื่อก่อนผมตอนเด็กผมอายมากเลยนะ พอตอนนี้ผมรู้สึกภูมิใจในความเป็นเจษฎาพรมากเลย
ค่ะก็อย่างที่พี่ติ๊กพี่ติ๊กเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วค่ะพี่เต้ยค่ะแต่ว่าไม่มีอาการแพ้ท้องแต่อย่างใดส่วนชื่อลูกเนี่ยเขาบอกว่าก็คิดเอาไว้อยู่นะตื่นเต้นแต่ว่าเรื่องชื่อเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าที่ตื่นตื่นเต้นที่สุดเนี่ยคือหน้าตาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีชื่อแล้วนะ
ครับ อืม อ๋อ <laughs> ชื่ออะไร
น้องเน
น้องเนเฮ้ย
รู้ป่ะมาจากไหน Navigator
มาจากอะไรฮะ อ่า <laughs> แต่ตอนแรกเขามาปรึกษาพี่เหมือนกันพี่ก็บอกเฮ้ยจริงๆแล้วชื่ออะไรก็ได้พี่ติ๊ก
อืม อืม
อะไรอย่างนี้เลยประมาณนี้คุณ
นี่ไงเขามีไว้แล้วน้องเนน้องเน Navigator ใช่แล้วค่ะส่วนของเด็กเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
<laughs> น้องเนเนวิเกเตอร์อ๋อ เนวิเกเตอร์ ครับ
ก็ต้องดูก่อนว่าจะทำอะไรจะซื้ออะไรบ้างแต่ว่าถ้าซื้อจริงๆน่ะน่าจะเป็นช่วงปลายปีเพราะว่ามันลดค่ะ
อ๋อ
พี่ติ๊กบอกอันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดรวมไปถึงถ้าคลอดน้องแล้วเนี่ยจะลดงดรับงานในวงการไหมเขาบอกไม่ถึงกับงดแต่ว่าต้องแบ่งเวลาค่ะส่วนชื่อลูกเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรึกษาใครเลยก็คิดเองเอาเองอะไรอย่างนี้
โอเคโอเคโอเค โหแต่จริงแต่ว่าคิดภาพเลยนะถ้าลูกเขาโตอีกสักนิดนึง
ก็พี่
พาไปออกป่าด้วยนะน่ารักมากเลยเออ
พี่ติ๊กบอกว่าไอ้ชื่อเนี่ยไม่สำคัญหน้าตาเนี่ยสำคัญกว่า
ครับ โอ้ไม่ต้องกลัวหล่อชัวร์
<laughs> โหพี่ติ๊กก็สวยแฟนเขาก็สวยมากเลยนะ
พี่ติ๊กสวยด้วยเหรอ
ว่าพี่ติ๊กหล่อเออ
เอออ่ะเมื่อกี้เราพาดพิงถึงโบวี่ไปนิดนึง
<laughs> ค่ะ
นะก็เลยนะฮะอัปเดตนิดนึงแล้วกันก็มีข่าวครับมีข่าวว่าเอ่อคุณโบวี่กับคุณบี้เนี่ยอยู่กันก่อนแต่งคุณโบวี่รู้สึกไงบ้างกับข่าวข่าวนี้นะครับรวมไปถึงวันเกิดคุณบี้ที่ผ่านมาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะปีนี้ให้ของขวัญอะไรคุณบี้บ้างรวมไปถึงอัปเดตด้วยอาการป่วยของคุณบี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันครับ
อ๋อ ค่ะ
อยู่ไม่อยู่โบอยู่ที่บ้านค่ะ โบอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะโบมีมีบ้านค่ะจริงๆบี้ก็มาบ้านโบบ่อยนะคะก็คือว่าก็เราคบกันสนิทกันแล้วก็ เอ่อโบว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเราจะมีการแบบไปมาหาสู่กันไปรับไปส่งไปกินข้าวเป็นเรื่องปกติมากค่ะมีทั้งวันนะคะแล้วแต่เพราะว่า <laughs> งานโบมันก็ไม่แน่นอนค่ะบางวันก็คือเช้าหรือเย็นมันก็อยู่ที่ว่าช่วงไหนเราว่างที่จะเจอกันบางทีเราก็กินมื้อดึกกันก็บ่อยมากไปดูหนังตอนดึกก็บ่อยมากเสร็จตีหนึ่งก็บ่อยมากค่ะก็เป็นเรื่องปกติโบจริงๆโบเฉยๆค่ะแล้วก็โบเชื่อว่า ถ้าเกิดคนที่แบบคบหากันแบบนี้การไปมาหาสู่กันก็เป็นเรื่องปกติกับทุกๆคู่นะคะในความคิดโบวันเกิดบี้ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็คือไปทานข้าวกัน แล้วก็ก็ไปเจอเพื่อนด้วยที่ร้านอาหารค่ะก็ก็ก็โอเคก็ปกติไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากใช่ใช่แต่ว่าก็ก็ให้โทรศัพท์เพราะว่าบี้เขาเหมือนเขาไม่ค่อยรักษาของอะค่ะแล้วเขาทำโทรศัพท์แบบตกบ่อยนี่นั่นนู่นบ่อยแล้วโบก็เลยคิดว่าเขาก็คงแบบอยากได้เครื่องใหม่อยู่พอดีคือตอนนี้ยังเขาเขาก็อยากจะใช้แล้วแต่ว่ามันต้องโอนข้อมูลนะคะแล้วเขาก็ยังไม่ได้แบบไปโอนข้อมูลเลยก็เลยยังไม่ได้ใช้ค่ะไม่แต่ปีที่แล้วทำไว้ดีไง มันมันสร้างมาตรฐานไว้สูงหน่อยพอปีปีนี้ก็เลยแบบคิดว่าเออเราเน้นว่าเราให้ของขวัญที่น่าจะถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่เขาเป็นกระดูกเลยแหละเขาเป็นปัญหาที่กระดูกแล้วก็ลามมาไปทับเส้นประสาทแล้วก็ทำให้ขาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีกำเริบขึ้นมาเป็นระยะระยะช่วงที่แบบไม่ค่อยระมัดระวังอย่างเช่นไปต่อยมวยอย่างเงี้ยก็บ้าพลังก็เยอะเกินไปค่ะอืมดุแน่นอนค่ะเพราะ <laughs> ก็คือมันเหมือนแบบเตือนจน คือเหมือนพอเวลาที่เตือนก็ฟังแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนลืมอะค่ะแล้วก็ก็เลยเหมือนประมาณว่าเออเออก็แล้วแต่ละกันก็รอให้แบบ เดินไม่ได้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้คิดได้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นะฮะเขาบอกจริงๆแล้วก็ปฏิเสธและกันเรื่องที่บอกว่าอยู่กันก่อนแต่งเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วคือก็มีการไปมาหาสู่กันเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคนปกตินะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่คบหากันก็ต้องมีการไปไปมาหาสู่กันบ้างนะครับรวมไปถึงวันเกิดคุณบี้ที่ผ่านมาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ให้โทรศัพท์นะฮะ
อือฮึ ค่ะ
คุณโบวี่บอกว่าคุณบี้เนี่ยไม่ค่อยรักษาของสักเท่าไหร่ทำหล่นบ่อยก็เลยอ่ะซื้อเครื่องใหม่ให้แล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของอาการป่วยของคุณบี้นะตอนนี้เขาบอกว่ามีปัญหาที่กระดูกนะฮะกำเริบมากๆเพราะว่าคุณบี้ค่อนข้างที่จะออกกำลังกายหนักเหมือนกันและที่สำคัญคือเกาหลีที่รู้กันเออเขาซ้อมเต้นหนักมากคือถ้าร่าง่กายไม่พร้อมจริงๆเนี่ย
อืม ค่ะ ใช แบบบางทีกระดูกกระเดี่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ
ลำบาก ประมาณนั้นนะฮะรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกับอีกหนึ่งสาวสวยดีกว่าค่ะ สาววิววรรณรสนั่นเอง เจอตัวสาววิวเลยต้องขอถามเลยค่ะ เพราะว่ามันมีข่าวมาว่าห่างกับหนุ่มปุณแล้วเนี่ย อันนี้จริงไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงตอนแรกเนี่ย
ครับ
ที่ยอมรับว่าดูใจกันอยู่เนี่ยทำไมถึงยอมรับว่าดูใจกันอยู่คะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นเพราะว่าหนุ่มหมากมีข่าวกับสาวโมหรือเปล่า สาววิวเนี่ยก็เลยสร้างกระแสที่คบหาดูใจกับสาวปุณเนี่ยเพื่อกลบกระแสนึกออกปะพี่เต้ยเหมือนแบบรับกันไปรับกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่ะมีมั้งกูมีบ้างอ๋อ
เออประมาณนั้นแล้วก็หลายคนเนี่ยมองว่าสาววิวเนี่ยเปลี่ยนผู้ชายบ่อยมากๆรู้สึกยังไงคะแล้วก็มีข่าวรักๆเลิกๆออกมาบ่อยขนาดนี้เนี่ยเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะแบบสนิทคือเวลาพอมาที่นี่มันก็ได้เจออะไรเงี้ยแต่อันนี้ด้วยระยะทางหรืออะไรก็ห่างหมายถึงว่าห่างกันอยู่แล้วมันไม่ได้คนไม่ได้เจอกันมันก็เออยังติดต่ออะไรปกติค่ะก็ถามสารทุกข์สุขดิบปกติเลยแบบมีความห่วงใยกันปกติแต่ว่าคือตั้งแต่แรกมันมันยังไม่ได้มีเวลาที่เราแบบได้สนิทสนมอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วค่ะมันเป็นธรรมชาติ ไม่คือคือเราเราเราคือเราเปิดใจหมายถึงว่าเปิดใจก็เออดูว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเป็นคนดีคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าด้วยอันเนี้ยเราก็ห่างคือพอพอเวลาที่วิวทำงานเราจะห่างจากกลุ่มเพื่อนหรือว่าคนที่คุยอยู่แล้วก็คือมาใช้ชีวิตในกองถ่ายเลยเริ่มทำงานอีกครั้งอะไรเงี้ยคือวิวก็ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่าดูใจคือเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่ว่าเพื่อนที่สนิทพอได้เจอได้เจอได้คุยมันก็สนิทเออพอต่างคนต่างไปใช้ชีวิตหมายความว่าเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาเราก็เออทำงานของเรามันก็เลยเออมีห่างไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ระยะระยะทางมันห่างอยู่แล้วค่ะคือเราก็รู้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออปกติว่าแบบถ้าถ้าไปอยู่ไกลเหมือนเพื่อนไปอยู่เมืองนอกมันก็ห่างอะค่ะมันก็แต่ว่าคือถ้ากลับมามันก็ได้คุยปกติมันก็เจอ hang out สังสรรค์กันปกติ ไม่เกี่ยวเลยค่ะอย่าดึงเขามา <laughs> เกี่ยวข้องดีกว่าค่ะเออก็คือมันมันก็ดูไปอนาคตยังไม่รู้แต่แค่ว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้มีใครค่ะก็ทำงานก็มันก็เกิดจากข่าวค่ะ <laughs> หมายถึงว่าเราก็มีเพื่อนเยอะแยะแล้ววิวก็ยังไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่เราคบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เออเป็นคนที่สนิทช่วงหนึ่งหรือว่าอะไรไม่ได้มีแบบขาดการติดต่อไปแล้วเลิกไปแล้วหรืออะไรเงี้ยหนูก็ตอบกลางๆตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็เซ็งค่ะ <laughs> ก็แต่ก็ตอบไปอะไรเงี้ยตามความจริงเออมันเป็นยังไงแล้วก็บอกไปปกติมันก็คือปกติเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเขาก็เข้ามาแล้วก็เข้าเราก็ผ่านไปมันปกติแต่ว่าวิวก็อยู่ที่เดิมของวิวพอมีงานเราก็ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาววิวเธอบอกว่าจริงๆแล้วกับหนุ่มปุณเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้สนิทสนมกันอะไรขนาดนั้นค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนตอนแรกเนี่ยทำไมถึงออกมายอมรับว่าเอ้ยดูใจกันอยู่นะคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้พูดว่าคบกันนะเราเนี่ยก็ทำงานแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยด้วยระยะทางแต่ว่าถ้าเหมือนรู้สึกว่าหนุ่มปุณเนี่ยจะไปอยู่ต่างประเทศแต่ว่าเขาไม่ได้ขาดการติดต่อนะพี่เต้ยก็ยังมีการติดต่อกันอยู่พอถามว่าเป็นเพราะว่าหนุ่มหมากมีข่าวกับสาวโมหรือเปล่าสาววิวเนี่ยก็เลยกลบกระแสเขาบอกว่าอย่าดึงหนุ่มหมากเข้ามาเกี่ยวด้วยเลยค่ะส่วนที่หลายคนมองว่าเปลี่ยนผู้ชายบ่อยมากๆเขาบอกจริงๆแล้วว่าตอบกลางๆอยู่แล้วค่ะมันเป็นเพราะข่าวแล้วจริงๆเนี่ยเราเนี่ยมีเพื่อนสนิทหลายคนด้วยพอถามว่ามีข่าวรักๆเลิกๆออกมาบ่อยเนี่ยเจ้าตัวว่ายังไงเขาบอกเซ็งค่ะเพราะว่าเราเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมของเราคือทำงานอย่างเดียวเลยแต่ว่ามันก็มีข่าวอะไรอย่างงี้ออกมาอยู่ตลอดเวลาเลย
อืมอืม อ๋อ ครับ อืม อืม ครับ อืม ก็รอติดตามผลงานของสาววิววรรณรสกันได้นะครับแต่ว่าอยากบอกว่าสวยมากแล้วก็น่ารักด้วยนะฮะเออรอติดตามกันได้กับทางช่อง
ใช่แล้วค่ะ สวยมากจริง
ห้า Exact นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปครับฝากติชมรายการกันหน่อยนะครับกับที่ด้านล่างไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
ค่ะสำหรับช่องทางที่สองค่ะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ